กลุ่มเพื่อนสาว สิบเจ็ด ไลฟ์เล่าหมดเปลือกวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง กลุ่มเพื่อนเด็ก สิบเจ็ด ปีคู่กรณีสมรักไลฟ์ชี้แจงรู้จักกันวันแรกก็เกิดเรื่องยันชวนกลับแล้ว แต่ผู้เสียหายจะไปกับสมรัก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม หกสิบหก นางสาวฟ้า และนางสาวฝนเพื่อนของเยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีที่เข้าแจ้งความสมรักคำสิงว่าพาเข้าโรงแรมกระทำอนาจารได้ไลฟ์ผ่านโซเชียลมีเดีย โดยเพื่อนทั้งงสองคนนี้ปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดเป็นกลุ่มเพื่อนที่ยืนอยู่กับผู้เสียหายที่ด้านหน้าสถานบันเทิงช่วงที่ร้านเลิกแล้ว ก่อนที่ผู้เสียหายจะขึ้นรถจักรยานยนต์ซ้อนสามไปกับสมรัก นางสาวฟ้า และนางสาวฝนกล่าวว่าที่ออกมาไลฟ์ก็เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองโดยจะไม่พูดเกี่ยวกับคดีของผู้เสียหาย แต่เนื่องจากพวกตนถูกนำภาพไปโพสต์ไปแชร์ในโซเชียลว่าตนเองเป็นผู้เสียหายทำให้คนเข้าใจผิดนอกจากนี้พวกตนยังถูกสังคมด่าทอว่าทอดทิ้งเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนไม่รักเพื่อนไม่ห้ามเพื่อนจึงต้องขออธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งสองคนระบุว่าเพิ่งรู้จักกับเด็กผู้เสียหายในวันที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงดังกล่าวเนื่องจากเป็นเพื่อนของเพื่อนในกลุ่มและเป็นคนจังหวัดเดียวกันโดยเพื่อนที่รู้จักกับผู้เสียหายได้ชักชวนผู้เสียหายมาเที่ยวด้วยกันโดยที่พวกตนไม่รู้มาก่อน จากนั้นก็นั่งกินดื่มในร้านกันตามปกติสี่คนจากนั้นพวกตนสองคนเดินไปเข้าห้องน้ำพอออกมาก็เห็นผู้เสียหายไปอยู่ที่โต๊ะของสมรักแล้วเมื่อเข้าไปสอบถามว่าทำไมมาอยู่โต๊ะนี้ผู้เสียหายไม่ตอบพวกตนจึงพากันกลับไปที่โต๊ะ กระทั่งร้านปิดก็พากันไปยืนอยู่ที่หน้าร้านตนเป็นคนที่เดินไปถามผู้เสียหายว่าจะไปกับเขาจริงๆเหรอ และยังมีเพื่อนผู้ชายอีกคนที่อาสาจะไปส่งผู้เสียหายกลับห้องพักโดยพาซ้อนจักรยานยนต์กลับไปกับเพื่อนคนอื่นๆด้วยแต่ผู้เสียหายชักสีหน้าไม่พอใจเพราะต้องการจะไปกับสมรัก ดังนั้นเรื่องที่บอกว่าพวกตนไม่ห้ามเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนนั้นไม่เป็นความจริงแม้จะเพิ่งรู้จักกันวันแรกแต่ก็ชวนกลับชวนไปส่งแต่ผู้เสียหายไม่พอใจที่จะไม่ได้ไปกับสมรักจึงเห็นว่าผู้เสียหายเดินไปหาสมรักแล้วนั่งซ้อนรถจักรยานยนต์ออกไปด้วยกันซึ่งเพื่อนทุกคนก็งงกันหมดและทุกคนก็เมาด้วยจึงพากันแยกย้ายกลับก่อนที่เพื่อนผู้ชายที่รู้จักกับผู้เสียหายจะส่งข้อความแชทมาถามตนว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมผู้เสียหายจึงให้พาเข้าแจ้งความซึ่งตนเองก็ยืนยันว่าไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นโดยทุกคนก็งงกันหม ดาเช่นกัน ในไลฟ์นางสาวฟ้าและนางสาวฝนยังย้ำว่าเพิ่งรู้จักกันกับผู้เสียหายเป็นวันแรกและช่วงที่เข้าผับนั้นก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะเข้าได้ไม่ได้แต่ทุกคนก็เข้ามาในร้านนอได้และเที่ยวกันตามปกติและพวกตนก็ไม่ได้อายุ สิบเจ็ด ปีในไลฟ์ไม่ได้บอกว่าอายุเท่าไหร่นอกจากนี้ยังบอกอีกว่าขอให้ทุกคนที่นำภาพของพวกตนไปโพสต์ไปแชร์จนเกิดความเสียหายขอให้ลบและหยุดโพสต์หยุดแชร์หากไม่หยุดก็จะดำเนินการตามกฎหมาย